นิพพานธาตุสองอย่างพิกุทั้งหลายนิพพานธาตุสองประการนี้สองประการเป็นอย่างไรคือสะอุปาที่เสสะนิพพานธาตุและอนุปาที่เสสะนิพพานธาตุพิกุทั้งหลายก็สะอุปาที่เสสะนิพพานธาตุเป็นอย่างไรพิกุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ขีนาศพอยู่จบพรหมจรรย์ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ลงภาระลงได้แล้วมีประโยชน์ของตนอันบรรลุแล้วมีสังโยชนในภพนี้สิ้นรอบแล้วหลุดพน้นแล้วเพราะรู้โดยชอบพิกุนั้นย่อมเสวยอารมณ์ทั้งที่พึงใจและไม่พึงใจยังเสวยสุขและทุกข์อยู่เพราะความที่อินทรีห้าเหล่าใดเป็นธรรมชาติไม่บุบสลายอินทรีห้าเหล่านั้นของเธอยังตั้งอยู่นั่นเทียวพิกุทั้งหลาย ความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะของพิขุนั้นนี้เราเรียกว่าสะอุปาทีเสสนิพานธาตุพิขุทั้งหลายก็อนุปาทีเสสนิพานธาตุเป็นอย่างไรพิขุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ขี่นาศบอยู่จบพรหมจรรย์ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระลงได้แล้วมีประโยชน์ของตนอันบรรลุแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบเวทนาทั้งปวงในอัตภาพนี้แหละของพิขุนั้นเป็นธรรมชาติอันกิเลสทั้งหลายมีตัณหาเป็นต้นให้เพลิดเพลินมีได้แล้วพิขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอนุปาที่เสสนิพพานธาตุพิขุทั้งหลายนิพพานธาตุสองประการนี้แล นิพพานธาตุสองประการนี้พระตถาคตผู้มีจักขุผู้อันตัญหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วผู้คงที่ประกาศไว้แล้วอันนิพพานธาตุอย่างหนึ่งมีในปัจจุบันนี้ชื่อว่าสัอุปาทิเสสะเพราะสิ้นตัญหาเครื่องนำไปสู่ภพส่วนนิพพานธาตุเป็นที่ดับสนิทแห่งภพทั้งหลายโดยประการทั้งปวงอันมีในเบื้องหน้าชื่อว่าอนุปาทิเสสะ ชนเหล่าใดรู้บทอันปัจจัยไม่ปรุงแต่งแล้วนี้มีจิตหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพชนเหล่านั้นยินดีแล้วในนิพพานเป็นที่สิ้นกิเลสเพราะบรรลุธรรมอันเป็นสาระเป็นผู้คงที่ละภพได้ทั้งหมด